ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
แฉแผนลับเขมรเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ ส่งรบพิเศษหมวกแดงเข้าพื้นที่ขนอาวุธใหม่แกะกล่อง ประจำฐานชายแดนพรึบ การขยับตัวของกองทัพเขมรเริ่มแปลกๆค่ะ ทั้งส่งรบพิเศษเข้าประจำพื้นที่แน่น อาวุธใหม่แกะกล่องเพียบ แถมฐานติดอวนพร้อมรับมือโดรนไทย เรียกได้ว่าขณะนี้ข่าวชายแดนค่อนข้างจะเงียบนะคะในฝั่งของไทยเอง แต่ว่าฝั่งของเขมรเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าคึกคักสุดๆนะคะ มีการขยับตัวแบบรายวันทั้งฐานใหม่ อาวุธใหม่ รวมไปถึงการประจำการของหน่วยรบพิเศษไปจนถึงท่าทีที่ผิดปกติเอามากๆ เหมือนว่าเตรียมพร้อมจะทำอะไรสักอย่าง ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่าเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ทางด้านของคุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็ก ผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังก็โพสต์ถึงความผิดปกติของฝั่งเขมรว่าไม่ปกติ เขมรส่งโดรน บินแถวปราสาทตาควาย ห้าสิบ ลำ ทพสอง เผยช่องกลาง ห้า ตาเมือนทม สี่ อานม้า หก ภูมะเขือปราสาทพระวิหาร หก ลำ โดยทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง ก็สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ สี่ ตุลาคม หกแปด ว่าสถานการณ์โดยรวมมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชา โดยตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่ช่องอานม้า หก ลำ ภูมะเขือปราสาทพระวิหาร หก ลำ พื้นที่ปราสาทตาควาย ห้าสิบ ลำ พื้นที่ช่องกลาง ห้า ลำ และพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม สี่ ลำ ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุด เฝ้าตรวจตามเหตุการณ์ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ต่อมาในวันที่ ห้า ตุลาคม หกแปด ทางด้านของเพจที่เกาะติดสถานการณ์ก็เริ่มพากันออกมาแฉคลิปค่ะ และภาพการเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชา ซึ่งมีความผิดปกติเช่นกัน อย่างเช่นทางด้านของเพจ Army Military Force นะคะ ก็ทำการลงภาพอาวุธใหม่ ภายในฐานของกัมพูชาบริเวณชายแดนไทย พร้อมทั้งมีการขยับติดอวนป้องกันโดรนซึ่งก็ไปตรงกับทางด้านของจ่าไอทัพฟ้าค่ะ อดีตทหารอากาศชื่อดังที่โพสต์คลิปแฉทหารเขมรเสริมอาวุธใหม่แบบแกะกล่อง พร้อมทั้งโพสต์ข้อความแนวประชดค่ะ บอกว่ามันเสริมอาวุธกันขนาดนี้เรายังต้องรอเจรจาก็เปิดด่านให้มันเข้ามาแล้วลืมเรื่องที่มันยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ แล้วเปลี่ยนชื่อนะเป็นประเทศเขมรไทยบวกเขมรคิดอะไรกันอยู่เนี่ย
มั่วมั่วเจ้าถ้าเกิดรู้คิดรู้ 哎，反反手机完没有啊？嗯。路上面。要包了，这个看回来了。这个啊，嗯，
นอกจากนี้ทางด้านของเพจมังกรซ่อนตัวค่ะ ก็โพสต์คลิปหน่วยรบพิเศษพลร่มหมวกแดงเขมร พร้อมทั้งข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ บอกว่าหน่วยรบพิเศษพลร่มหมวกแดงเขมรรุ่นใหม่ ที่เพิ่งจบหลักสูตรคึกเหมือนปลากระดี่ได้น้ำ ส่วนรุ่นใหญ่ที่กระจายอยู่ตามฐานต่างๆ เฉพาะเนินสามห้าศูนย์ ปราสาทตาควาย เมื่อเดือนที่แล้วมีข้อมูลว่าประจำการอยู่ประมาณ สองร้อย นาย ฝ่ายไทยจึงไม่สามารถเข้าใกล้บริเวณจุดดังกล่าวได้ ซึ่งก็น่าสนใจตรงที่หลายๆเพจดังที่เกาะติดเกี่ยวกับทหาร ก็โพสต์ถึงการขยับตัวต่างๆ ทั้งอาวุธใหม่ ฐานใหม่ หน่วยรบพิเศษ แล้วก็ยังมีการบินโดรนแบบไม่ปกติค่ะ หรือว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม